สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ บนโลกใบนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายก่ายกองเยอะไปหมดเลย สถานที่สวยๆ มีเยอะแยะมากมาย ผู้คนส่วนใหญ่เวลาไปต่างประเทศ มักจะไปประเทศพวกประเทศดังๆ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี อเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน อังกฤษ แล้วอีกหลายๆ ประเทศ แต่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ อีกมากมายก่ายกอง ที่อยู่ในประเทศที่หลายคนไม่รู้จัก และไม่คุ้นหูมาก่อน และในวันนี้ Keng Kero ก็ได้นำประเทศที่หลายคนไม่รู้จัก แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ ไม่แพ้ประเทศดังๆ หลายประเทศ และในคลิปนี้ก็คือ 20 ประเทศที่หลายคนไม่รู้จัก แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ ไม่แพ้ประเทศดังๆ ทั่วโลก จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันนะครับ 1. ประเทศคีร์กิสถาน ประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางทวีปเอเชีย ระหว่างประเทศจีนและประเทศคาซัคสถาน เดิมเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสหภาพโซเวียต ก่อนจะเป็นอิสระในปี 1991 ซึ่งประเทศนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีทิวทัศน์บริเวณทะเลสาบ ซารี เชเร็ก และหุบเขาสีเขียว ที่จะทำให้คุณสนุกไปกับการผจญภัยอย่างแน่นอน 2. ประเทศบรูไน บรูไนเป็นประเทศเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว ถึงจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่สถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงามไม่แพ้กัน ด้วยยอดเขาสูงวัดใจนักไต่เขาถึง 9 แห่ง ในระดับความสูงตั้งแต่ 700 กว่าฟุต ไปจนถึง 3,000 กว่าฟุตเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ป่าไม้ ใครที่เป็นสาย adventure ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ 3. ประเทศวานูอาตู เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก อีกทั้งยังเป็นเกาะที่เจมส์คุกนักสำรวจชาวเดินเรืออังกฤษในตำนาน ก็เคยเดินทางมายังที่แห่งนี้ โดยในประเทศนี้มีกิจกรรมสนุกๆมากมายที่ทำให้คุณไม่เบื่อ ทั้งงานเทศกาลรื่นเริง ดำน้ำชมปะการัง และสำรวจซากเรือล่มใต้ทะเล และอื่นๆอีกมากมาย 4. ประเทศคิริบาส เป็นประเทศที่อยู่ในเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก และยังขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความน่าประทับใจทั้งคนในท้องถิ่น และสถานที่ท่องเที่ยวเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องการตกปลาและวัฒนธรรมล้ำค่า อีกทั้งยังมีชายหาดและน้ำทะเลสวยๆ ที่สวยงามมากๆเลย 5. ประเทศทาจิกิสถาน ประเทศที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา และไม่มีทางออกสู่ทะเล มีอาณาเขตติดกับจีน อัฟกานิสถาน อุซเบกิสถาน และคีร์กิสถาน และล้อมรอบด้วยภูเขา เช่นนี้ มันจึงเป็นสวรรค์ของนักปีนเขา และนักเดินทางที่ชอบท่องเที่ยวสไตล์ adventure จากทั่วโลกมาปีนเขากัน โดยเฉพาะภูเขา วาคัน เพนจิเคน และภูเขาแฟน เป็นต้น 6. ประเทศอาเซอร์ไบจาน สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งห้ามพลาดเลยก็คือ Maiden East Tower หอคอยใจกลางน้ำที่ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่า บากู เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ รวมทั้งคานอิสพาเรตพระราชวังเก่าแก่ แถมยังมีบรรยากาศร่มรื่นอีกด้วย 7. มายอตในประเทศฝรั่งเศส ดินแดนโพ้นทะเลของฝรั่งเศส นอกจากจะเข้ายากแล้วยังถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีค่าครองชีพแสนแพงอีกด้วย แล้วหากว่าคุณเป็นเศรษฐีกระเป๋าหนักๆแบบไหนจะถึงกัน ก็อย่าพลาดไปสัมผัสความสวยงามของท้องทะเลในมายอตที่มีความสวยงามโคตรสวยเลยทีเดียว 8. ประเทศนาอูรู ประเทศเพื่อนบ้านทางทะเลกับประเทศคิริบาส ซึ่งตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเช่นเดียวกัน แม้จะอยู่ห่างไกล แต่มันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมั่งคั่ง จากการค้าขาย หินฟอสเฟต และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือคอมมานด์ริดพื้นที่ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และแน่นอนว่าน้ำทะเลต้องใสแน่นอน และหาดทรายสวยมากๆเลยทีเดียว ที่จะทำให้คุณสดชื่นได้อย่างแน่นอน 9. ประเทศบูกินาฟาโซ ประเทศในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก ดินแดนซึ่งไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ทว่าเสน่ห์ของบูกินาฟาโซอยู่ที่เอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่นที่ดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมจนถึงปัจจุบัน หากว่าคุณเป็นคนที่ชอบศึกษาวัฒนธรรมชุมชน หรือวิถีชีวิตต่างแดน ก็ห้ามพลาดมาเยือนกันเลยทีเดียว 10. ประเทศไอวอรีโคสต์หรือประเทศโกดิวัว หลายคนอาจไม่คุ้นหูกับประเทศนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งประเทศนี้เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก มีชายแดนติดกับประเทศบูกินาฟาโซ ซึ่งประเทศนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักการประจนภัยสุดๆ และยังขึ้นชื่อในเรื่องความสวยงามของชายหาด ท้องทะเล เขตป่าฝน เป็นต้น 11. ประเทศตูวาลู เดิมรู้จักกันในนามหมู่เกาะเอลลิส ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างออสเตรเลียและฮาวาย มันเป็นประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งแน่นอนว่าวิวสวยแน่นอน ของหาดทรายและน้ำทะเล เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยือน และมีกิจกรรมหลายอย่าง เช่น ดำน้ำดูปะการัง หรือทำกิจกรรมทางน้ำเป็นต้น 12. ประเทศอันดอร่า ประเทศเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ภายใต้ร่มเงาของเทือกเขาพิเรนิส ซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างประเทศฝรั่งเศสกับสเปน ซึ่งแน่นอนว่ามันคือดินแดนสวรรค์ของนักปีนเขาจากทั่วโลก ด้วยเป็นประเทศเล็กๆ ที่มีความเงียบสงบและทัศนียภาพที่สวยงามทำให้มันกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวได้ไม่ยาก แถมรายได้ของประเทศก็มาจากนักท่องเที่ยวด้วย โดยอันดอร่ายังโด่งดังในเรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์รวมทั้งอาหารท้องถิ่นอีกด้วย 13. ประเทศลิกเตนสไตน์ตั้งอยู่ทางทวีปยุโรปกลางระหว่างประเทศออสเตรียกับสวิตเซอร์แลนด์ เป็นประเทศเล็กๆ ที่เคยถูกครอบครองโดยเยอรมนี จึงทำให้ผู้คนมักจะใช้ภาษาเยอรมันในการสื่อสาร เสน่ห์ของลิกเตนสไตน์อยู่ที่ช่วงหน้าหนาว มีหิมะโปรยปราย หรือทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง เหมาะสำหรับการเล่นสโนว์บอร์ดและสกีมากเลยทีเดียว 14 ประเทศปาเลา อีกหนึ่งประเทศหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก จากภาพมุมสูง จะเห็นได้ว่ามีเกาะเล็กๆ เกาะน้อยเกาะกลุ่มกันมากมาย อีกทั้งความสวยงามและควรคุณค่าแก่การไปเยือน ยังอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ จนขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีจุดดำน้ำตื้น และดำน้ำลึกเป็นอันดับต้นๆของโลก ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีซากเรือรบที่จมใต้ท้องทะเล ขนาบด้วยแนวปะการังอันสมบูรณ์ ยังทำให้นักดำน้ำตื่นตาตื่นใจได้เสมอ 15 เซาท์ออสซีเชีย ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเทือกเขาคอเคซัส ซึ่งเป็นเทือกเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างยุโรปกับทวีปเอเชีย ว่ากันว่ามันเป็นเสมือนดินแดนลึกลับที่หายากจะหาตำแหน่งเจอแม้กระทั่งทีมงานของ Google Earth ก็เหอะ เรียกได้ว่าใครได้ไปเยือนประเทศนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ทว่าความท้าทายเช่นนี้เอง ที่ทำให้เหล่านักเดินทางขาลุยอย่าไปพิชิตกันสักครั้ง 16 ประเทศฟูตูนา ประเทศเล็กๆ ที่มีพื้นที่ประมาณ 80 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยอาคารบ้านเรือนกว่า 5,000 หลัง หลังคาเรือน และใจกลางภูมิภาคโปลินีเซีย จุดเด่นของประเทศนี้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากถึงมากที่สุดเลย มันจึงทำให้คุณได้สัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมต่างๆ 17 ประเทศนากอร์โนคาราบัก อีกหนึ่งประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเทือกเขาคอเคซัส แถมยังมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา และป่าล้อมรอบ ใครที่อยากเที่ยวแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ประเทศนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงในเรื่องพิพิธภัณฑ์ และประวัติศาสตร์อันเก่าแก่อีกมากมาย จึงถือได้ว่าเป็นดินแดนที่เหมาะแก่การค้นคว้าศึกษาทางประวัติศาสตร์ได้เลยทีเดียว 18 ประเทศไมโครนีเซีย ประเทศเกาะที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วย 4 รัฐใหญ่ๆ คือ แยบ ชุก ปอนเป้ย และคอสแล อ่านผิดขออภัยด้วย ซึ่งในแต่ละรัฐมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ทำให้ประเทศมีความหลากหลาย และน่าไปเยือนมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่แนวปะการัง และสัตว์โลกใต้ท้องทะเลที่ควรค่าแก่การลงไปดำน้ำและสัมผัสอย่างสวยงาม 19 หมู่เกาะฟอกแลนด์ หมู่เกาะที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก และเป็นพื้นที่นอกอาณาเขตของสหราชอาณาจักร มันขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยฝูงเพนกวิน นกทะเล แมวน้ำ และถึงแม้จะตั้งอยู่กลางมหาสมุทร แต่ก็ว่าใช่จะมีแค่กิจกรรมดำน้ำ ชมปะการัง และล่องเรือเท่านั้น แต่มันยังมีที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์หลายแห่ง ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลของสงครามในสมัยก่อน และสุดท้าย 20 เกาะอัสเซนชัน ดินแดนโพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ และยากแก่การเข้าถึง แต่ตลอดทั้งปีก็มีนักท่องเที่ยวไม่น้อย ไปเยือนเพื่อชมความสวยงามของภูเขาไฟ แสนโดดเดี่ยวบนเกาะ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานบนเกาะราวๆ 800 หลังคาเรือน ซึ่งช่วยให้ไม่ให้บรรยากาศไม่เงียบเหงาจนเกินไปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับ 20 ประเทศที่หลายคนไม่รู้จักแต่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายไปเจอกัน อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วย อย่าลืมกดแชร์แล้วนำไปโพสต์ต่อนะเม และเราจะมีความสุขนะแก